สวัสดีค่ะ อยู่ไปเทเกานะคะ วันนี้เรากำลังออกบ้านกันนะคะ วันหยุดเนาะ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวก่อนนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะกินอะไร ต้องติดตามดูนะคะ เดี๋ยวยังไงเราไปกันเลยค่ะ Go go
갈비 먹으러 간다.
go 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 go
갈비 먹으러 간다.
พ่อบ้านมาล้างรถอีกแล้วนะจ๊ะ
재밌겠다.
<laughs> ล้างรถนะคะ
강준이 표정은 과연?
พี่นะว่า뭐야
강준이는 무신기하다.
강준 뭐야? 강준!
먹물, 문화의 먹물, 먹물 바다, 바닷물 비 온다.
เนื้อย่างหวานๆนะคะ เป็นหมูย่างนะ เป็นคาลบี้หมูนะคะ มีสลัด มี ปูคลุกพริกนะคะ แล้วอันนี้อะไรนะ이게 뭐지อ๋อ อันนี้ปลากระเบนนะคะ อันนี้มันจะแบบเหม็นๆนะ กินไม่ได้ แม่กินไม่ได้นะ กลิ่นเหม็นเหมือนกับ ยาย้อมผม เหมือนยายืดผมอะ <laughs> มีสลัดนะคะ มี อันนี้อร่อยนะ พังจุนกินหมุกนะคะ ฉีกให้ หมุกอันเล็กๆ เด้งดึงเด้งดึง กินทุกอย่าง
이건 냄새 안 나, 이거는? 맛있어?
<laughs>
아, 진짜야? 냄새 안 나, 이거는?
พ่อบ้านบอกไม่เหม็น แต่ว่าแม่ไม่กินนะ <laughs> เคยกินแล้วแบบแทงจมูก เหม็นมาก กลิ่นฉุนแทงจมูก เป็นปลากระเบนแบบเน่าๆนะคะ หมักๆเขาจะหมัก 맛있다. 맛있어? 맛있다.
이거 갖다 먹으면 되잖아. 밥 고기 구이인데.
คนนี้ก็กิน คนนั้นก็กิน นี่นะคะ ห่อใบงานะ อร่อย พี่นาอร่อยไหมคะ น่ากินยัง เป็นจานจิเก้มีปูดองด้วยนะคะ ลองชิมปูดอง ปูคลุกพริกนะคะ เนื้อแน่นมากเลย
우리 판 한 번만.
นี่นะคะ เนื้อย่างหวานๆต้องกินกับเนี่ยหนึ่งเมียนนะคะ แม่ชอบเส้นแบบนี้ เส้นแบบนี้คือแบบอร่อยอะ ปกติที่ร้านมันจะเป็นเส้นดำๆนะคะ เป็นเมมิน แต่เส้นอันนี้คือแบบ
또 기다려.
อร่อยมาก เหนียวนุ่มนะคะ แล้วก็เป็นเหมือนเส้นใหม่แบบนี้ หากินยากนะคะ ร้านแบบนี้ นี่เนื้อย่าง เนื้อย่างร้อนๆกินกับหนึ่งเมียนเย็นๆนะคะ คือเข้ากันมาก
어? 이거 가져와.
ดูไอ้นี่นะคะ รถเมล์เกาหลีนะ มันมีคันแบบน่ารักน่ารักด้วยนะคะ ตอนนี้พามาร้านกาแฟนะคะ เป็นร้านแบบกาแฟแต่ว่าขายขนมปังด้วยนะคะ เพราะบ้านบอกเป็นกาแฟที่มาจาก ขี้ของแมวนะคะ เป็นกาแฟนำเข้าเนาะจากต่างประเทศนะคะ มีที่ปลาดอกด้วยทุกคน อุ้ยมีที่ถ่ายรูปให้เยอะมากเลย น่ารักมาก มีตู้ปลาด้วยนะคะ
나 보고 있어.
ที่นั่งแบบกว้างขวางมากเลยนะคะ ขนมปังเขาเยอะมากเลยนะ มีแต่ของอร่อยนะ น่ากิน 1,000 วอนเท่ากับ 27 บาทนะคะ อุ๊ย ครัวซอง ครัวซองน่ากินมากเลย เดี๋ยวมาชิเกะกันเด้อีกตัวอีก
뭐 하나 하고
โอ้ยอันนี้ก็น่ากิน น่ากินทุกอย่างเลย อันนี้น่ากินมากเลย ครัวซองน่าจะอร่อยนะคะ พาสตรอเบอรี่ 그거 먹을까?
뭐
그거 하나 อันนี้น่ากินกว่านะคะ
어떤 거 이걸로 해?
얘 옆에
이걸로 해? 이거 두어 두면 되지.
조심.
어, 놓아봐, 놓아봐, 놓아봐.
น่ากิน ขนมปังเขาเยอะมากเลยนะทุกคน ไม่รู้จะกินอะไร อีโกโรตีก็ถึงไหม
어, 비싸네.
<laughs> แผ่นบางๆ เหมือนโรตีแบบ ชีสอะไรอย่างนี้เลยค่ะ
저쪽에 뭐 없나? 이거 하나만 왜 음료수하고.
กินอันนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไม่พอเราค่อย เพราะว่าเพิ่งกินข้าวมานะ นี่นะคะ น่ากินมากเลย
이거 복숭아 아이스티.
อ๋
이거 딸 기.
อ อันนี้เป็นไอ้นี่นะคะ ชาเลยนะ อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ปั่น สตรอเบอรี่โยเกิร์ตนะคะ ที่พ่อบ้านถืออยู่นั้นก็คือ กาแฟจาก อะไรนะ อุนจิแมวนั่นเองนะคะ เขาคงจะเอาไปหมักในอุนจิแมวนะ แม่ว่า
아빠 지금 또
อันนี้คือก็ไอซ์ที พวกซุงไอซ์ที อันนั้นเป็นอะไรลูกพีชนะ ชาลูกพีช คล้ายๆชาไอซ์ทีบ้านเรา
있는 그거죠.
มาสิซัง
잘
อันจะ
라줄게. 그 앉아야지.
จนชอบ 맛있어.
어떻게 그냥 잘라야 되나?
괜찮아. 오, 너무 좋다. เอาให้ของสุด
어떻게 잘라야 돼?
서준, 맛있어요? อร่อยไหมครับสตรอเบอรี่ก่อนเลย
내 좀 가져와야겠다.
นี่นะคะหอมอร่อยมาก อร่อยมาก ดูเละเทะไปแล้วนะ
나봐, 이마.
แป้งมันจะแบบกรอบๆ
칼로 자르게.
<laughs> เอาครีมให้คังจูนนะคังจูน อันนี้เป็นนมโยเกิร์ตนะคะ อะไรนะ สตรอเบอรี่โยเกิร์ตนะคะ ก็ออกเปรี้ยวๆ กลิ่นสตรอเบอรี่ แล้วก็รสชาติโยเกิร์ต แต่ชอบขนมปังเขามากเลยนะคะ ขนมปังเขาแบบ อร่อยอ่ะ มีแบบที่ถ่ายรูปให้ด้วยนะ ตามจุดต่างๆ อยู่ข้างใน ตู้ปลาเขาก็แบบ สวยมากเลย นี่นะคะ ลองชิม โอ้โห ขม กาแฟดำนะคะ คือขม มันก็เหมือนกาแฟทั่วไปเลย แต่ว่ากลิ่นมันจะแบบ หอมนะ มีกลิ่นหอม ซนมากเลย ไม่อยู่กับที่แล้วตอนนี้ค่ะ ลิงสองตัว ลิงสองตัว